อ่อนซอนอ่อนซ้อนอ่อนซอน เพราะว่าเอามาไกลมั้งเนาะ เขารับมาจากไหนลูกผมมาขายขอให้ขายดีๆเด้อพ่อค้า ขายราคาถูกกำลังกินข้าวกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวจ้ำคนขายของก็กินประหยัดเนาะ <laughs> 7 ลูก 100คุ้มค่านะเนี่ยเนาะ คุ้มค่ามากเลย
ไม่เหมือนตลาดนั้นขายแพง
โอ้นี่ขายทุก โลกมาได้เลย โลกเอา อย่าจันทบุรียิ่งจอนแก้วมา อันนี้ก็สาลี่ สาลี่ก็6 ลูก 100เหมือนกันหนึ่ง คุ้มค่าคุ้มราคามากเลย ดูอันนี้50 บาท พี่น้องเอ้ย7 ลูก 100คุ้มค่านะเนี่ยเนาะ คุ้มค่ามากเลย
ไม่เหมือนตลาดนั้นขายแพง
โอ้นี่ขายทุก เพราะว่าเอามาไกลมั้งเนาะ เขารับมาจากไหนลูกผมมาขายขอให้ขายดีๆเด้อพ่อค้า ขายราคาถูกอ่ะ ที่ตลาดนู้นน่ะแพงสองกว่านี้เนาะ เอาแว่นหล่นโอ้ย อ่อนซอนอ่อนซ้อนอ่อนซอน เอาแว่นหล่นโอ้ย มันมากเลยพี่น้อง กินอร่อย อ่อนซอนอ่อนซ้อนอ่อนซอน ลูกยาวใหญ่ อะโวคาโด50 บาท3 ลูกโอ้ยมันคุ้มค่าขนาดไหน นี่จะปอก ลูกแก้วมังกรยายบวยไปซื้อมา ได้1 2 3 4อ่อนซอนอ่อนซ้อนอ่อนซอน ลูกยาวใหญ่ อะโวคาโด50 บาท3 ลูกโอ้ยมันคุ้มค่าขนาดไหน นี่จะปอก ทำด้วยกันนะจ้า ลูกแก้วมังกรยายบวยไปซื้อมา ได้หนึ่งสองสามสี่ เพราะว่าเอามาไกลมั้งเนาะ เขารับมาจากไหนลูกผมมาขายขอให้ขายดีๆเด้อพ่อค้า ขายราคาถูก ลอกมาได้เลย ลอกเอา อย่าจันทบุรียิ่งจะเขาเรียกอะไรเนี่ย
Avocado.
อะโวคาโด <laughs> อะโวคาโดเด้อเนี่ยพี่น้อง
เอาหมด
บ่แม่นมะเขือยาวเด้ อะโวคาโด อ่อนซอนอ่อนซ้อนอ่อนซอน6 ลูก 100พี่น้องเอ้ยเยอะได้เยอะจัง ได้หลายเด้เนี่ย6 ลูก 100ซื้อบางอย่างอย่างให้เห็น ซื้อเงาะซื้อแงะมาให้เต็มถุงเลย เอาวาง ถูกอ่ะ ที่ตลาดนู้นอ่ะแพงสองอย่างอย่างให้เห็น ซื้อเงาะซื้อแงะมาให้เต็มถุงเลย เอาวาง ลูกยาวใหญ่ อะโวคาโด50 บาท3 ลูกโอ้ยมันคุ้มค่าขนาดไหน นี่จะปอกอย่างอย่างให้เห็น ซื้อเงาะซื้อแงะมาให้เต็มถุงเลย เอาวาง ทำด้วยกันนะจ้า มันซื้อมาไว้ไหน
ไม่ได้ไม่ให้แม่ทำหมกอีก
เอาแว่นหล่นโอ้ย กรอบ เขาเอามาปั่นเป็นน้ำอะโวคาโดเด้ โอ้ยบ่ ตาก็บ่เห็นหู ถูกอ่ะ ที่ตลาดนู้นอ่ะแพงสองกรอบ เขาเอามาปั่นเป็นน้ำอะโวคาโดเด้ โอ้ยบ่ ตาก็บ่เห็นหู ร้อยอ่ะไม่ได้ซื้อมา นี่นะ มะนาวเขาเอามาจากบ้านจากสวนเขาเองเนาะเขามาขายข้างทาง
อืม
แม่จอดซื้อข้างทาง
มันเลยถูก มันก็อุดหนุนเขาอะ
ตัวที่ จะไปร้านนู่น ก็แพง ไปในตลาดมันก็แพงซื้อตรงนี้ได้ขาย
เขารู้ว่าขายเปล่า
ปาดกินที่เต้ยเอามีดมาปาดดิ โอ้ยอันนี้สุกแล้วเนี่ย นี่เขาลอกกินตรงนี้ตรงนี้มันเลย ลอกมาได้เลย ลอกเอา อย่าจันทบุรียิ่งจะลูกยาวใหญ่ อะโวคาโด50 บาท3ลูกโอ้ยมันคุ้มค่าขนาดไหน มันจะปอก ได้ขาย
เขารู้ว่าขายเปล่า
ปาดกินที่เต้ยเอามีดมาปาดสิ โอ้ยอันนี้สุกแล้วเนี่ย นี่เขาลอกกินตรงนี้ตรงนี้มันเลยลูก3ลูกก็2ลูกเป็น50 60แล้ว50 กว่าบาทแล้ว อันนี้ตั้ง7ลูกโอ้ขายถูกเนาะเต้ยเนาะ มะนาวก็4 โล ทำด้วยกันนะจ้า เพราะว่าเอามาไกลมั้งเนาะ เขารับมาจากไหนลูกผมมาขายขอให้ขายดีๆเด้อพ่อค้า ขายราคาถูกลูกยาวใหญ่ อะโวคาโด50 บาท3ลูกโอ้ยมันคุ้มค่าขนาดไหน มันจะปอกก่อนแก้วมา อันนี้ก็สาลี่ สาลี่ก็6ลูก100เหมือนกันหนึ่ง คุ้มค่าคุ้มราคามากเลย ดูอันนี้50 บาท พี่น้องเอ้ยถูกอ่ะ ที่ตลาดนู่นอ่ะแพงสอง โลกมาได้เลย โลกเอา อย่าจันทบุรียิ่งจะ
ถูก มีเขาอุดหนุนเขาอะ
ตัวที่ จะไปร้านนู่น ก็แพง ไปในตลาดนี่ก็แพงซื้อตรงนี้
นึกว่ามะเขือ
ไม่ใช่มะเขือยาวด้วยเนี่ย3ลูก50 บาทคุ้มค่าไหมเนี่ย โอ้ยไม่ได้ขายเด้อ AI ฉันพูดให้ราคาให้ฟังเฉยๆ ไม่ เพราะว่าเอามาไกลมั้งเนาะ เขารับมาจากไหนลูกผมมาขายขอให้ขายดีๆเด้อพ่อค้า ขายราคาถูกเราจะไม่เห็นมีดเห็นมอดแล้ว จะ ทำด้วยกันนะจ้า อย่าให้เห็น ซื้อเงาะซื้อแงะมาให้เต็มถุงเลย เอาวาง
ถูก มีเขาอุดหนุนเขาอะ
ตัวที่จะไปร้านนู่น ก็แพง ไปในตลาดนี่ก็แพงซื้อตรงนี้ ลูกแก้วมังกร ยายบวยไปซื้อมา ได้1 2 3 4อ่อนซอนอ่อนซ้อนอ่อนซอน ลูกแก้วมังกร ยายบวยไปซื้อมา ได้1 2 3 4 มัน
อ้ายเบียร์บอกซื้อปลากายมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาเรียกอะไรเนี่ย
Avocado.
อะโวคาโด <laughs> อะโวคาโดเด้อเนี่ยพี่น้อง บ่แม่นมะเขือยาวเด้ อะโวคาโด มันมากเลยพี่น้อง กินอร่อย
ว่ามะเขือ
ไม่ใช่มะเขือยาวเด้เนี่ย3 ลูก 50 บาทคุ้มค่าไหมเนี่ย โอ้ยไม่ได้ขายเด้อ AI ฉันพูดให้ราคาให้ฟังเฉยๆ ไม่ได้ มัน
อ้ายเบียร์บอกซื้อปลากายมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ราคาแพงหรือถูกที่ไปสวนมันนะเนาะซื้อแม่นเงาะมาให้เต็มเลย มันมากเลยพี่น้อง กินอร่อย เขาเรียกอะไรเนี่ย
Avocado.
อะโวคาโด <laughs> อะโวคาโดเด้อเนี่ยพี่น้อง บ่แม่นมะเขือยาวเด้ อะโวคาโด